สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear dump&truck นะครับ เดี๋ยวเรามาชมเจ้า ฮีโน่นะครับ ตอนนี้ก็ ตักใกล้จะเต็มแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ฮีโน่มันก็เรียกได้หลายแบบนะครับ บางทีเขาก็เรียกหน้าตั๊กแตนหน้าตั๊กแตน หรือหน้าลิงนะครับ บางทีเขาก็เรียกหัวปีกนกบางทีเขาก็เรียก สมอเงินสมอทองแล้วก็สิงห์ไฮเทคนะครับ แล้วแต่จะเรียกนะครับมันมีรุ่นของมันอยู่ให้เรียกนะครับ ไปเรียกมั่วรุ่นก็ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้จะเรียกสมอเงินก็ได้นะครับเพราะว่าสัญลักษณ์ข้างหน้าเห็นไหมครับ เป็นรูปสมอเงินเห็นไหมครับอยู่ข้างหน้า หรือจะเรียกเป็น FM ตาม ยี่ห้อเครื่องยี่ห้อรถก็ได้นะครับ ชื่อรุ่นนะครับ ควันเยอะนะครับคันนี้ เจ้าล็อกกี้นะครับ ล็อกกี้ก็จะมีโค้ด R กับโค้ด Y นะครับ เจ้าล็อกกี้เครื่องก็จะเป็นเครื่อง 240 แรงม้ากับ 270 แรงม้านะครับ เต็มแล้วนะครับ สมัยเมื่อสักย้อนไปสัก10 ปีที่แล้วนะครับ ฮิตมากนะครับตัวนี้ ล็อกกี้ กับเด็กก้านะครับ ISUZU เด็กก้านะครับ สมัยนั้นผมโคตรชอบนะครับ ที่ ทักทายนะครับ ตอนนี้เป็น FXZ 240 นะครับ 240 แรงม้า กำลังรอดูนะครับว่ารถจะลงหรือจะขึ้น ให้รถหนักขึ้นก่อนนะครับ ถ้าตัวนี้ก่อโบ ผมว่า วิ่งออกกว่านี้นะครับ ตอนนี้รถในสระก็ หายหมดนะครับ แป๊บเดียวนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ เหลือแต่เจ้ารถขุดนะครับ นี่นะครับ มาแล้วนะครับ1คัน บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ เกาหลังอีกเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมตอนเกาหลังนะครับ มันเป็นภาษาของ รถนะครับ ในบ่อนะครับ เกาหลังนะครับ คือให้แมคโคร เอาดินในกระบะออกนะครับ เพราะว่าเขาไม่มีฝาท้ายนะครับ ต่อให้ตีฝาท้ายดินก็ไม่ออกครับ เพราะมันเป็นดินแฉะ ดินเปียกนะครับ ดินโคลน ส่วนตัวผมก็ชอบนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ ขอเป็น FM 3M แล้วกันนะครับ ถ้าจะมองนะครับ เพราะว่า ในเรื่องของ ถ้าเรามีทุนนะครับ ทุนในการที่จะซื้อรถนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ต้องดูปัจจัยหลักก่อนนะครับ ที่ผมมองไว้นะครับ ถ้าวันหนึ่ง ต้องมีรถ10ล้อนะครับ ผมเล็งๆไว้ก็คือเจ้า FM 3M นะครับ แล้วก็ สมอเงินสมอทองนะครับ เล็งๆไว้นะครับ ราคาก็พอฟังนะครับ คือค่อยๆไต่เต้านะครับ เราไม่ได้เกิดมา บนกองเงินกองทองนะครับ เราต้องดิ้นรน อดทนนะครับ อนาคตก็ใฝ่ฝันไว้นะครับ รุ่นนี้แหละครับ ถ้าเป็นค่ายนี้นะครับ ถ้าเป็นค่าย ISUZU ผมก็เล็ง เจ้า Rocky นะครับ โค้ด R หรือโค้ด Y ได้หมดนะครับ แล้วก็เด็กก้านะครับ ถ้ารุ่นใหม่ๆหน่อยก็ คิดเยอะนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่ารถมัน ราคาค่อนข้างสูงนะครับ แล้วรถใหม่ๆราคามันไม่ตกนะครับ จะเป็นรถมือสองก็ไม่ตกนะครับ อันนี้คือส่วนตัวนะครับ ส่วนตัว คือผมชอบนะครับ ตอนนี้ก็ มีอาชีพหลักนะครับ มี อันนี้ก็มาทำ ช่อง YouTube เพื่อเป็นรายได้เสริม แล้วก็ หาสาระ ความรู้ แล้วก็ คลิปที่ สนุกเพลิดเพลินไม่น่าเบื่อนะครับ ให้กับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ รอบนี้ก็อาจจะสาระเยอะหน่อยนะครับ พอดีเราไม่ค่อยได้เจอกันนะครับ ผมก็ ทำงาน อย่างเต็มที่นะครับ จันทร์ถึงศุกร์เราก็ทำงานอย่างเต็มที่นะครับ เสาร์อาทิตย์เราก็ ไม่อยากให้ท่านผู้ชมเบื่อนะครับ อันไหนที่ ขาดตกบกพร่องหรือการพูดการจาที่ ไม่เหมาะสมไม่สุภาพ ผมก็ขออภัยท่านผู้ชมไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ บางทีพูดผิดพูดถูกนะครับ ลิ้นมันรัวนะครับ ลิ้นมันรัว บางทีก็ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกตินะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ไอ้หลงนะครับ มิตซูบิชินะครับ ไม่ใช่ไอ้หลงนะครับ ผมพูดผิดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นเจ้าหัวปลาดุกนะครับ เจ้า Caterpillar 320 D2 ตักเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ ดูครับ 5 ฟันนะครับ ตัวนี้ 5 ฟัน บุงกีก็ ขนาดใหญ่นะครับ เต็มแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะจบคลิปกับเจ้า Hino FM3H นะครับ เครื่อง 195 แรงม้านะครับ ตัวนี้ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ